สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกผักบุ้งนา ที่จริงคลิปการปลูกผักบุ้งนาเขาก็ปลูกกันทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเคล็ดลับในการปลูกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ป้ากิ๊กก็มีวิธีปลูกของป้ากิ๊กอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปลูกแล้วได้ผล ปลูกแล้วงามสดชื่น ช่วงอากาศร้อนๆก็จะพา เอฟ ซี มาปลูกกัน เรามาดูผักบุ้งนากันเลยค่ะ อันนี้คือผักบุ้งนานะคะ หน้านี้หน้าแล้งไม่มีฝน แกร่น ต้นเล็กเห็นไหม ถ้าเรามาเลี้ยงเองอาจจะอวบนะคะ ต้นอวบ ยอดอาจจะอวบขึ้นกว่านี้ ป้ากิ๊กไปซื้อมาได้แค่นี้ค่ะ แกร่นที่สุดเลย เพราะว่าเขาไปเก็บมาจากท้องนา แล้วก็ อยู่ริมบึงค่ะ อยู่ริมหนองริมบึง ทีนี้เราจะนำมาเลี้ยงเองมาดูแลให้เขางาม ช่วงหน้าฝนถึงจะงามค่ะ อันดับแรกนะคะ พอซื้อมาเราก็นำมาแช่น้ำก่อนเนาะ เอามาแช่น้ำไว้ในถัง แล้วก็สาม สองสามวันนะคะ เปลี่ยนน้ำสักครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมี ใบเน่าของผักบุ้งเนี่ย ก็จะเน่าอยู่ในน้ำ ทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสีย เราก็เปลี่ยนน้ำให้เขาหน่อย ที่จริงใบเน่าเขาเยอะเลยนะ ป้ากิ๊กก็เก็บออกบ้างแล้วล่ะ เนี่ยยังเน่าติดอยู่ก็มีค่ะ เนี่ย พอแช่น้ำออกรากประมาณเนี้ย เราก็นำมาปลูกนะคะ เราก็เอากระถางมาใบหนึ่งนะคะ กระถางก็เห็นไหม มีก้นมีรูกระถาง ไม่ อย่าเอากระถางก้นตันนะคะ เอาที่มีรูอย่างนี้แหละ เหมือนปลูกผักทั่วๆไปค่ะ แล้วก็หาอะไรปิดก้นกระถาง เปลือกมะพร้าวสับก็ได้ หรือไม่ก็เศษถ่าน ถ่านที่ใช้ไปแล้ว หรือ หรือว่ายังไม่ได้ใช้ก็ได้นะคะ เอาใส่ลงไป ถ่านนี้ดีอย่างนะคะ ดูดกลิ่นได้ค่ะ ทำให้น้ำไม่เน่าไม่เสียเร็ว เราก็เอาปิดปิดไป เสร็จแล้วนะคะ ดินที่นำมาใช้ ไม่ต้องผสมไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นนะคะ ไปตักเอาในสวนมาแต่ว่า ดูก้อนหินก้อนกรวดออกให้หมดค่ะ ถ้ามีก้อนอะไร อันนี้ตักมาจากในสวน เปลือกมะพร้าวสับ บางทีดินเหลือเมื่อกี้ก็ไปกองกองไว้แล้วก็ไปเลือกมาไปไซส์มาค่ะ ให้เป็นดินธรรมดา ตอนนี้ยังไม่มีปุ๋ยนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เราก็เติมดินลงไปเลย เดี๋ยวป้ากิ๊กขอยกเทไปเลยนะคะ จะได้รวดเร็วไม่เสียเวลา เดี๋ยวเวลาปลูกนะคะ เราก็เติมอีกก็ได้ ปลูกให้เสร็จก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะต้องกดให้แน่นทีหลังนะคะ ใส่ไปอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็นำมาปลูกเป็นกระจุกเลยค่ะ แบ่งเป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปปลูกทีละต้นนะ เสียเวลา สักสี่กระจุก รากก็จะออกตรงข้อเขาอย่างนี้ค่ะ ตรงโคนนี้ก็ตัดออกบ้างก็ได้ ก็ดูนะคะ ต้นไหนเน่า ต้นไหนเน่าไหนเสีย ยังไงไม่มีรากเราก็ทิ้งไป คัดออกไปค่ะ เอาต้นที่มีรากจริงๆ เสร็จแล้วก็ฝังลงไปเลยนะคะ ฝังไปลึกๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะกลบดินอีกค่ะ เสร็จแล้วก็กดตรงโคนนี้ให้แน่นเลยนะคะ ตอนนี้กดให้แน่นก่อน ก็จะได้ติดง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วก็เติมดินให้เต็มเลย เกือบเต็มเหลือขอบไว้หน่อยนึงนะคะ ดินกลบลงไปเลย แล้วก็นำมาเลี้ยงในน้ำ เพราะว่าผักบุ้งของเราแช่น้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นจะให้เขาอยู่ที่แห้งๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ค่ะ เขาจะเหี่ยวเฉาแล้วก็ติดยาก นำลงน้ำเลยค่ะ อันนี้น้ำนะคะ ที่จริงนะ ควรจะเป็นถังสูงๆ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ดู อันนี้จำลองก็แล้วกันเนาะ มันไม่มีถังทรงสูงละ รดน้ำให้ชุ่ม นะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ดูถังสูงๆที่ปลูกไปแล้วนะคะ เอาเดี๋ยวกล้องจับตรงนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้เลี้ยงในถัง ปลูกไปได้สัก รุ่นเดียวกันนะคะ ได้สักหนึ่งอาทิตย์แล้วเห็นไหมต่างกันไหมคะ ใบเริ่มงามละ อันนี้ใบไม่งาม ใบยังเล็กๆเล็กๆอยู่เลยเพราะซื้อมาลักษณะอย่างนี้ แต่พอเอามาเลี้ยงได้หนึ่งอาทิตย์ ดูความงามเขาแตกต่างกันไหม ป้ากิ๊กซื้อมาพร้อมกันสองกำค่ะ เอามาลงเลี้ยงก่อนหนึ่งอาทิตย์ แล้ววิธีเลี้ยง อันนี้ก็น้ำใส่ประมาณนี้เลยนะคะ ความสูง แช่ไว้อย่างนี้เลยค่ะ สดชื่นมาก แล้ววิธีเลี้ยงครั้งแรกนะคะ เนี่ย อย่างครั้งแรกเราจะต้องเติม ตัวนี้ให้เขาสดชื่นหน่อยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง ครั้งเดียวค่ะ ต่อไปก็ไม่ต้องละ ให้เขาสดชื่น ให้เขาดูดเข้าไปนะคะ เนี่ย แป๊บเดียวก็จะงามอย่างนี้ พอเลี้ยงงามอย่างนี้ ตัดแต่งได้แล้วนะคะ เราก็เอากรรไกรมาตัดยอดเขา ตัดประมาณสักครึ่ง ครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งต้น ตัดแต่งได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะแตกนะ แตกแขนง แตกยอดใหม่ออกมา เต็มกระถางเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม ความแตกต่าง ผักบุ้งที่เอามาเลี้ยงกับผักบุ้ง ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหน้าแล้ง แกรนมากเลย ไม่สวย พอเลี้ยงได้สักอาทิตย์หนึ่ง โอ้ยอดมาเลยนะคะ อวบเลย เริ่มโตละ เราก็จะมีผักบุ้งนาไว้กินนะคะ กินแต่ผักบุ้งจีนอย่างเงี้ย เอาไปผัดก็เบื่อเนาะ ผักบุ้งนาอย่างงี้ แกงส้มได้ค่ะ แล้วผักทุกอย่างเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะ การเลี้ยงผักในน้ำมันดีอย่างหน้าร้อนเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ไฮโดรโปนิกนะคะ อันนี้เลี้ยงผักแบบธรรมดาธรรมชาติเรานี่แหละ เลี้ยงด้วยดินปลูกด้วยดินเพียงแต่ว่าอาจุ่มให้รากเข้าลงน้ำ อันนี้ป้ากิ๊กก็ตัดกินหมดแล้วนะ แขนงทั้งนั้นเลยค่ะที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย เนี่ยจะแตกมาเต็มเลยแล้วก็งาม ผักบุ้งบุ้งเนี่ยต้องหมั่นตัดกินนะคะ ตัดแต่งกินแล้วก็จะแตก เห็นไหมใครปลูกผักบุ้งไม่งามไม่ได้ยากนะคะ ลืมบอกว่าอันนี้นะคะให้ปุ๋ยได้แล้วค่ะ เอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์แล้วแต่สะดวกนะคะ เอาใส่บนกระถางอย่าใส่ไปในน้ำนะคะ เอาใส่เนี่ยข้างบนกระถางเนี่ยโรยๆให้เขา สักประมาณครึ่งกำก็พอละ สะระแหน่ที่จริงเต็มกระถาง แบ่งออกไปครึ่งหนึ่งไปไหน <laughs> น้องเข้ามาแล้วก็อยากได้ไปปลูกป้ากิ๊กก็เลยล้วงให้ครึ่งหนึ่งใส่ถุงให้เขาไปปลูกเขาอยากได้เขาบอกว่าของเขาตายหมดแล้วป้ากิ๊กก็เลยแนะไปเนาะ น้องป้ากิ๊กเขาขายปุ๋ยนะแต่เขาก็ไม่มีความรู้ด้านที่ว่าปลูกผักสวนครัวหรอกเขาขายปุ๋ยตามสวนใหญ่ๆสวนลำไยสวน ลิ้นจี่สวนส้ม แต่ว่าผักพวกนี้เขาไม่มีความรู้ป้ากิ๊กก็แนะเขาว่า เขาเป็นร้านอาหารเนาะให้ปลูกในน้ำอย่างนี้นะ เออเอามาแช่ไว้อย่างนี้ปลูกเยอะๆขยายไปเยอะๆเราจะมีใช้ในร้านอาหารของเราไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆอ๋ออ๋อเขาก็มาดูเขาไม่เข้าใจเขาบอกเขาปลูกแป๊บเดียวมันตายหมดเลย แล้วก็ดูผักชีค่ะอัปเดตหน่อยนะคะ นี่ค่ะผักชีที่ป้ากิ๊กบอกว่า มันเหี่ยวอยู่หน้าบ้านแล้วถ่ายคลิปไปแล้ว เนาะแล้วก็เอามาแช่ในน้ำสดชื่นมากๆเลยค่ะเห็นไหม เนี่ย แช่ในน้ำอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องรดแล้วค่ะ แล้วอย่าลืมนะแช่ครั้งแรกให้เครื่องดื่มชูกำลังด้วยเขาก็จะสดชื่นนะคะ อยู่อย่างเงี้ยโอ้โหไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะอยากกินเมื่อไหร่ก็มาเด็ดกิน ไม่ต้องกลัวว่าจะเหี่ยวจะเฉา เอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะกับผักได้หลายชนิดเลี้ยงผักในน้ำแต่ผักบุ้งนี่เป็นผักในน้ำอยู่แล้วเนาะก็โอเคต้องเลี้ยงอย่างนี้ค่ะถึงจะงามท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์คลิปป้ากิ๊กนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ